ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube นะครับ ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ รายการดีๆนะครับ มีสาระทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เทอมที่ 1 นะครับ รหัสก็คือ M3 นะครับม.3 เทอม1 T1 นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นตอนแรกนะครับที่จะมาพบกันนะครับ ในชื่อเรื่องว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ พบกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทนะครับ ผู้บรรยายให้ความรู้พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับ เราจะมาคุยกันที่เรื่องแรกนะครับ 1.1 นะครับ หัวข้อ 1.1 การแนะนำอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เราก็จะมารู้จักกันนะครับว่า ลักษณะอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรามาทำความรู้จักกันกับคำว่าอสมการกันก่อนนะครับคำว่าอสมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากัน หรือมีเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง ประโยคอะไรบ้างล่ะครับที่มีแสดงเครื่องหมายการไม่เท่ากัน ตัวแรกเลยครับมาตรงตัวเลยนะครับ8ไม่เท่ากับ5บวก4นะครับนี่คือเครื่องหมายแสดงความไม่เท่ากันนะคือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง ตรงนี้เป็นอสมการนะครับ เพราะฉะนั้น5บวก4เป็น9เพราะฉะนั้น8ก็ไม่เท่ากับ9ก็เป็นอสมการที่เป็นจริงด้วย อสมการก็มี2แบบนะครับที่เป็นจริงกับที่เป็นเท็จนะครับลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเขาบอกว่า7มากกว่า2บวก5ปรากฏว่า2บวก5นั้นคือ7งั้นก็แปลว่า7มากกว่า7นะสิครับเป็นอสมการอยู่นะครับเพราะมันมีเครื่องหมายแสดงไม่เท่ากันนั่นก็คือเครื่องหมายมากกว่าแต่เป็นอสมการที่เป็นเท็จชัดเจนนะครับ ข้างบน8ไม่เท่ากับ5บวก4เป็นอสมการแต่เป็น อสมการที่เป็นจริงแต่7มากกว่า7เป็นอสมการที่เป็นเท็จลักษณะอย่างนี้นะครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ9น้อยกว่าหรือเท่ากับ9เป็นอสมการครับตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายแสดงความเท่ากันนั่นเองเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็เป็นเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันนะครับเพราะ9น้อยกว่า9อันนี้ ไม่ตรงแต่มันมีคำว่าเท่ากับด้วย9เท่ากับ9เพราะเป็นอสมการที่เป็นจริงชัดเจนนะครับ9น้อยกว่าหรือเท่ากับ9เป็นอสมการที่เป็นจริงอีกตัวหนึ่งนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับ3เป็นอสมการครับแต่เป็นอสมการที่มีตัวแปรตรงนี้บอกไม่ได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอาจจะเป็นจริงก็ได้ถ้าแทนด้วย5ใช่ไหมครับ5มากกว่าหรือเท่ากับ3แต่จะเป็นเท็จก็ได้ครับถ้าแทน x ด้วย2นะครับ2มากกว่าหรือเท่ากับ3ก็จะเป็นเท็จลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นสมการมี2แบบนะครับอีกทีหนึ่งคือสมการที่เป็นจริงกับเป็นเท็จส่วนสมการที่มีตัวแปรนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เราก็จะไปหาคำตอบกันก่อนนะครับ ครับ ลองมาพิจารณานะครับว่าประโยคต่อไปนี้เป็นอสมการหรือไม่เพราะเหตุใด7เท่ากับ5เป็นไหมครับตรงนี้แน่นอนเลยครับไม่เป็นอสมการครับเพราะมันเป็นสมการเพราะมันมีเครื่องหมายเท่ากันนั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ3น้อยกว่า2เป็นอสมการไหมครับเป็นครับตรงนี้เป็นอสมการเพราะมีเครื่องหมายไม่เท่ากันแต่ถ้าเราไปพิจารณาต่อจริงหรือเท็จครับ ข้อนี้บอกได้อีกนะครับ3น้อยกว่า2เป็นเท็จนะครับ8เท่ากับ4คูณ2หลายคนบอกว่าเป็นจริงตรงนี้ใช่มันเป็นสมการที่เป็นจริงครับแต่มันไม่ใช่สมการนะครับก็ถือว่าไม่เป็นสมการเพราะมีเครื่องหมายเท่ากันหรือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองมันก็ไม่เป็นอสมการนะครับ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ2ครับคราวนี้เป็นอสมการครับจริงหรือเท็จครับมีเครื่องหมายแสดงไม่เท่ากันนะครับเป็นอสมการ แต่มันไม่น้อยนะครับ3ก็ยังเป็นเท็จอยู่นะครับมันไม่เท่ากับด้วยนะครับ3ต้องมากกว่า2อย่างเดียวที่จะเป็นจริงนะครับแต่ตอนนี้ก็ถามว่าเป็นอสมการหรือไม่เพราะอะไรเพราะเหตุใดเพราะฉะนั้น3น้อยกว่าหรือเท่ากับ2เป็นอสมการครับเพราะ มีเครื่องหมายแสดงความไม่เท่ากันนั่นเอง กอไก่บวก9มากกว่าหรือเท่ากับ10อสมการไหมครับเป็นครับมีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับอย่างนี้ก็หมายความว่ามีเครื่องหมายแสดงความไม่เท่ากันนั่นเองก็เป็นอสมการแต่คราวนี้บอกไม่ได้นะครับว่าจริงหรือเท็จเพราะมีตัวแปรนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูรูปแบบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเป็นอย่างไรนะครับอสมการที่มีตัวแปรเดียวนะครับ และมีตัวแปรไม่เป็นผลคูณกับตัวแปรเดิมหมายความว่าถ้ามันมีตัวแปร x อยู่แล้วก็จะไม่มี x มาคูณกับมันลักษณะอย่างนี้นะความหมายนะครับ ลองไปดูนะครับเช่น อสมการต่อไปนี้นะครับเป็นอสมการตัวแปรเดียวอย่างเช่น 3x บวก2มากกว่า11นะครับเห็นไหมครับมี x ตัวแปรเดียวและ x ต้องยกกำลัง1นะครับยกกำลังอื่นไม่ได้นะครับและ x จะไม่อยู่ในรูปผลคูณกับตัวมันหรือผลหารกับตัวมันจริงๆแล้วผลหารก็คือผลคูณนั่นเองคือคูณด้วยกับเศษส่วนนั่นเอง ตัวต่อไปครับ10ลบ x น้อยกว่า8อย่างนี้ก็เป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว x ติดลบได้นะครับแต่ยกกำลังจะต้องเป็นเลข1ตัวเดียวเลข1เราไม่เขียนนะครับเลขชี้กำลัง1เราจะไม่เขียน 3x บวก2มากกว่า11นะครับก็ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับคราวนี้ก็ให้เป็น 3x ลบ2ก็แล้วกันนะครับมากกว่า11มันก็ยังเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ3คูณในวงเล็บ m ลบ1น้อยกว่า18ตัวแปรเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับในอักษรภาษาอังกฤษที่ยมใช้ A B C D E M ในคราวนี้เขาใช้ m ก็ได้นะครับ3คูณนะครับตรงนี้3คูณได้เป็นค่าคงที่นะครับเพราะมันไม่ใช่ตัวแปรแต่ถ้าเป็นตัวแปร m ไปคูณกับวงเล็บ m ลบ1นี่ไม่ได้นะครับ แต่เป็นค่าคงที่คูณเข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับ m 3คูณในวงเล็บ m ลบ1น้อยกว่า18เป็น อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ฝั่งขวามือบ้างครับเปลี่ยน m เป็น b ได้ไหมได้นะครับมี b ทั้งทางซ้ายทางขวาได้ไหมได้เหมือนกันครับ b บวก4น้อยกว่า 2b ลบ5เห็นไหมครับมันอยู่คนละฝั่งของเครื่องหมายอสมการก็ได้นะครับตัวแปรก็ยังถือว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอยู่นะครับ หรือจะมีวงเล็บขึ้นมาอีกก็ยังได้นะครับ7คูณในวงเล็บ y บวก3ลบ5มากกว่าหรือเท่ากับ 4y บวก8นะครับตัวแปร y อยู่คนละฝั่งได้แต่ตัวที่คูณคือ7ค่าคงที่คูณเข้าไปในวงเล็บได้แต่ถ้าเป็น y ครับเปลี่ยน y เป็น7และเปลี่ยน7เป็น y นั้นไม่ได้นะครับไม่ใช่อสมการแต่ตอนนี้มันเป็น7เป็นค่าคงที่คูณเข้าไปในอสมการได้ก็ถือว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับเศษ3ส่วน2คูณกับในวงเล็บ 4x ลบ3น้อยกว่า 17x บวก2นะครับตัวเลขที่นำมาคูณนั้นเป็นเศษส่วนก็ได้นะครับคูณเข้าไปในวงเล็บอย่างนี้และตัวแปรอยู่ทั้งสองฝั่งก็ได้ขอให้ยกกำลังหนึ่งนะครับมีที่เดียวขอให้ตัวแปร x ในอสมการนี้ไม่คูณกันก็เป็นใช้ได้นะครับยังถือว่าเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอยู่นะครับตัวต่อไปนะครับ 3a บวก2ทั้งหมดหารด้วย2เห็นไหมครับหารด้วยค่าคงที่ได้นะครับแต่ถ้าหารด้วย a ตรงนี้ไม่ได้นะครับ คือตัวแปรนั้นจะคูณกับตัวแปรไม่ได้และหารกับตัวแปรก็ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้มัน 3a บวก2ทั้งหมดหารด้วย2ลบ7ไม่เท่ากับ a ลบ8ใช้เครื่องหมายไม่เท่ากันก็ได้นะครับเพราะเครื่องหมายที่แสดงความไม่เท่ากันตัวนี้แหละครับคือเครื่องหมายอสมการโดยแท้จริงนะครับจากนั้นก็มีน้อยกว่าบ้างมากกว่าบ้างน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับนะครับล้วนแต่เป็นอสมการทั้งสิ้นนะครับพวกอย่างนี้คำว่าตัวแปรเดียวก็คือมีตัวแปรเพียงหนึ่งตัวและยกกำลังหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ จะตัวแปรนั้นยกกำลังหนึ่งแล้วจะต้องไม่เป็นผลคูณตัวแปรกับตัวแปรและตัวแปรไม่เป็นผลหารตัวแปรกับตัวแปรนั่นเองแต่เป็นผลหารกับค่าคงที่หรือผลคูณกับค่าคงที่ได้นะครับครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คือรูปแบบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูที่หัวข้อ 1.2 นะครับเมื่อเรารู้จักอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแล้วคราวนี้เราก็มาหาคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในหัวข้อ 1.2 กันเลยนะครับ คำตอบของอสมการคืออะไรครับก็คือจำนวนที่มาแทนตัวแปรในอสมการแล้วทำให้อสมการเป็นจริงต้องเป็นจริงนะครับถ้าไม่เป็นจริงก็ไม่ใช่คำตอบของอสมการ โอเคนะครับลองไปดูเลยนะครับอย่างเช่นถ้า x น้อยกว่า3ใครล่ะที่มาแทน x และน้อยกว่า3นะครับเพราะฉะนั้นคือจำนวนจริงทุกจำนวนครับที่น้อยกว่า3นั่นเองแม้เราแทนได้ตั้งแต่2ลงไปนะครับ2 1 0 ลบ1ลบ2ลบ3อย่างนี้นะครับทุกตัวน้อยกว่า3แน่นอนนะครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ5ล่ะครับใครล่ะครับคือคำตอบของมันครับ มันก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับ เพราะเราอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ5มันก็เริ่มต้นที่5ไปเลยนะครับ5 6 7 8 9อย่างนี้ไปเรื่อยๆตอนนะครับ ตัวต่อไปครับถ้า x ไม่เท่ากับลบ4ล่ะครับตอบของมันคือใครก็ทุกตัวเลยครับยกเว้นลบ4นะครับก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นลบ4นั่นเองนะครับในคราวนี้เขียนว่าคำว่าจำนวนจริงไว้ก่อนนะครับเพราะมันเป็นได้ทศนิยมเศษส่วนนั่นเองนะครับ เป็นได้มากกว่าจำนวนเต็มนะครับ คำว่าไม่เท่ากับลบ4ก็อาจจะเป็น 4.5 ลบ 4.5 อย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจำนวนจริงคำว่าจำนวนจริงคือเป็นทศนิยมได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูรูปแบบคำตอบอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเช่น x มากกว่า 11 ซึ่งเรารู้แล้วนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงทุกจำนวนนะครับมากกว่า 11 x มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ก็หมายถึงทุกจำนวนมากกว่าหรือเท่ากับ 5 นะครับ x น้อยกว่า4ล่ะครับหมายถึงทุกจำนวนที่น้อยกว่า4นะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็หมายถึงทุกจำนวนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 นั่นเอง x ไม่เท่ากับ 3 ก็หมายถึงทุกจำนวนยกเว้น 3 หรือบอกว่าทุกจำนวนไม่เท่ากับ 3 ก็ได้นะครับตรงตัว คราวนี้มาดูตัวนี้ครับตัวสำคัญตรงนี้อ่านว่า x มากกว่า 1 และ x น้อยกว่า 9 นะครับเชื่อมด้วยคำว่าและอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้อ่านว่า x น้อย x โทษนะครับตรงนี้อ่านว่า x มากกว่า 1 และ x น้อยกว่า 9 หมายถึงทุกจำนวนที่อยู่ระหว่าง 1 กับ 9 มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับครับเพราะฉะนั้น 1 ไม่เอา 9 ไม่เอานะครับมากกว่า 1 มาเอาน้อยกว่า 9 มาเอาแต่ 9 ไม่เอา 1 ไม่เอาอย่างนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับไอ้คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับ x มากกว่า 1 และ x น้อยกว่า 9 หมายถึงทุกจำนวนที่อยู่ระหว่าง 1 กับ 9 เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เพิ่มเครื่องหมายเท่ากับมาครับอ่านอย่างไรครับก็อ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 9 หมายถึงทุกจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 9 คราวนี้มีเท่ากับ 1 กับเท่ากับ 9 ก็เอา 1 กับ 9 ด้วยนั่นเอง 1 ก็เอา 1.5 ก็เอา 1.9 ก็เอา 1.8 ก็เอา 2.4 2.7 ก็เอาไปจนถึง 8.9 8.99 เอาหมดนี่คำว่าจำนวนจริงจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มล่ะครับมีใครบ้างจำนวนเต็มก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ถ้าเขาต้องการคำตอบเป็นจำนวนจริงหรือ x เป็นต้องการคำตอบเป็นจำนวนเต็มหรือ x ต้องการจำนวนเต็มนะครับก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นจำนวนจริงหมายความว่าเป็นทศนิยมได้มี 1.7 1.8 8.5 5.7 อย่างนี้เข้าไปด้วยได้นะครับ ครับนี่คือรูปแบบคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับเมื่อเรารู้จักคำตอบแล้วเราไปดูกราฟคำตอบของมันนะครับว่าเขียนอย่างไรกราฟคำตอบของอสมการนะครับ ตัวแรกนะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปเขียนบนกราฟเส้นจำนวนจริงนั่นเอง ตรงนี้เรียกว่าเส้นจำนวนจริงนะครับ แต่มีจำนวนเต็มอยู่บนเส้นก็เรียกว่าเส้นจำนวนเต็ม มันเกี่ยวพันกับ4ใช่ไหมครับ ให้เราขีด4ขึ้นมาก่อนเลยนะครับจำนวนแรก จากนั้นเราจะใส่อีก2ตัวก็ได้ทางซ้ายมือของ4คือใครครับที่น้อยกว่า4ก็อาจจะเป็น3หรือขวามือของ4ก็คือ5ก็ใส่เพิ่มมาอีกสัก2ตัวก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้จะแนะนำ4ตัวเดียวเพราะมันเกี่ยวพันกับ4สำคัญตรงนี้ต้องเขียนกราฟให้ตรงกับเลข4คำว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4คำว่าเท่ากับ4คือเอา4ไหมครับเอาครับก็จุดตรงเลข4อย่างนี้จริงๆแล้วต้องจุดบนเส้นจำนวนนะครับแต่เพื่อให้เห็นภาพชัดก็เลยจะจุดเหนือเส้นไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับก็สื่อความหมายเหมือนกันว่านี่คือตรงกับ4คำตอบ4เอานั่นเองและเขาบอกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4น้อยกว่า4ไปทางไหนครับกราฟก็จะวิ่งไปทางซ้ายมืออย่างนี้เห็นชัดไหมครับ นี่คือกราฟคำตอบของคำว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4จะจุดที่4ไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ ลองดูตัวต่อไปนะครับ กราฟคำตอบของ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3เป็นอย่างไรนะครับก็เขียนเส้นจำนวนจริงขึ้นมาก่อนแล้วเกี่ยวพันกับเลขอะไรครับลบ3เราก็ใส่ลบ3มาไว้ก่อนจากนั้นเราจะใส่ตัวเลขอีกตัวหนึ่งทางซ้ายคืออะไรครับที่น้อยกว่าลบ3สักตัวหนึ่งก็ได้คือลบ4กับทางขวามือของลบ3อีกตัวหนึ่งก็คือลบ2ก็ใส่ไปก็ได้แต่เขาต้องการยิงเป้าไปที่ลบ3อย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเขียนแค่ตัวเดียวนำเสนอนะครับแต่เวลานำ ทำการบ้านหรือทำส่งคุณครูก็อยากแนะนำให้เขียนถึง3ตัวนะครับคือซ้ายมือของเลขลบ3ขวามือของเลขลบ3คืออะไรใส่ไปด้วยสัก3ตัวจะเหมาะสมดีแต่ตอนนี้สนใจที่ลบ3นะครับว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3คือใครครับมีเท่ากับด้วยก็จุดที่ลบ3ไว้ก่อนแต่คราวนี้มันบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3มันก็จะวิ่งไปทางขวาครับคำว่ามากกว่าอยู่ขวามือไงครับน้อยกว่าอยู่ทางซ้ายมือชัดเจนนะครับนี่คือคำตอบของกราฟคำตอบ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3ครับ ตัวต่อไปครับ x น้อยกว่าลบ2คราวนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับจะทำอย่างไรนะครับก็ขึ้นกราฟมาก่อนเลยนะครับเกี่ยวพันกับเลขลบ2จะไม่ก็ใส่ลบ2ไว้ก่อนอย่าลืมนะครับเมื่อกี้แนะนำแล้วควรใส่3ตัวถ้าทำเป็นแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะครับใส่ทางซ้ายมือด้วยที่น้อยกว่าลบ2 1ตัวใส่ทางขวามือด้วยที่มากกว่าลบ2 1ตัวมากกว่าลบ2ก็คือลบ1ถ้าซ้ายมือน้อยกว่าลบ2ก็คือลบ3นั่นเองคือตัวถัดไปนั่นเองครับคราวนี้สนใจ x น้อยกว่าลบ2เอาไหมครับลบ2ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ใช้ตัวโปร่งๆวงกลมเห็นไหมครับถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับเราจะจุดทึบถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเราจะใช้วงกลมโป่งหรือจุดโป่งๆใสๆอย่างนี้นะครับทีนี้ x น้อยกว่าลบ2มันก็จะวิ่งไปทางซ้ายทุกตัวเลยนะครับของลบ2นั่นเองนี่คือคำตอบของกราฟ คำตอบ x น้อยกว่า-2นั่นเองนะครับคราวนี้ไปดู x มากกว่า1บ้างนะครับเมื่อมีน้อยก็ต้องมีมากเกี่ยวพันกับ1ใช่ไหมครับก็เขียน1มาก่อนอย่าลืมนะครับถ้าเขียนในแบบฝึกหัดส่งคุณครูต้องเขียน3ตัวนะครับซ้ายมือของ1คือเลข0ขวามือของเลข1ก็คือเลข2ใส่ไป3ตัวแต่ตอนนี้ต้องการนำเสนอ1ตัวเดียวนะครับว่าสนใจตรงกราฟนี่แหละมากกว่า1เป็นยังไงครับเอาไม่1ไม่เอาก็เป็นวงกลมโป่งๆตรงเลข1แล้วก็วิ่งไปทางขวาครับมากกว่าวิ่งไปทางขวาครับลักษณะอย่างนี้ ชัดเจนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ x ไม่เท่ากับ5ครับคำตอบคือใคร ครับคำตอบก็เกี่ยวพันกับเลข5ครับใส่5ไว้ไม่เท่ากับ5ก็เขียนโป่งไว้วิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางขวาก็เอาหมดนะครับวิ่งไปทางขวาคือมากกว่าก็เอาวิ่งไปทางซ้ายน้อยกว่า5ก็เอาแต่5ไม่เอาก็เขียนโป่งวงกลมใสๆอย่างนี้ไว้ครับวันนี้เป็นการนำเสนอ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็รู้จักหน้าตามันแล้วนะครับว่าแบบไหนเป็นอสมการแบบไหนไม่เป็นอสมการและแบบไหนเป็นอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและลักษณะคำตอบของสมการและสามารถนำมาเขียนกราฟได้เราจะพบกันในหัวข้อถัดไปนะครับในการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำว่าการลักษณะหน้าตาของ อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ สนใจติดตามอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปและที่สำคัญครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะมีสัญญาณเตือนให้เรารับทราบพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้าในเรื่องของการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับก่อนจากกันก็ขอฝากคำคมไว้เหมือนเดิมนะครับ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับคำว่าคิดได้ก็คือเขียนออกมานะครับเขียนออกจากความคิดมาให้สายตามองเห็นนั่นแหละคือครับการเขียนคือลงมือทำนะครับเมื่อเราคิดได้และลงมือทำอย่างนี้เราก็จะเก่งขึ้นครับ สามารถกดดูเรื่องต่อไปนะครับคือ M3 T1 นะครับในเรื่องต่อไป ทางคลิปด้านล่างนี้เลยนะครับหรือคลิปที่สนใจ